สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TechLifeNow นะครับผมอยู่กับผมเตอร์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูหรือว่าพาไปสัมผัสกันว่าประสบการณ์การใช้งานในวันงานเปิดตัว Galaxy S21 Series เนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้าง ผมได้ลองตัวไหนสเปคเป็นยังไง หรือว่าผมชอบอะไรของมันบ้างเนี่ยสำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยผมฝากกด Subscribe กด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ TechLifeNow ของเรากันได้นะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับรุ่นที่ผมได้ไปลองมาทั้งหมด 2 ตัวเนี่ยก็คือ Galaxy S21 Plus นะครับผมแล้วก็ Galaxy S21 Ultra นะครับผมซึ่งสีที่ผมได้ลองเนี่ยก็จะเป็นสีเงินกับสีม่วงอย่างที่ทุกคนเห็นที่ปกคลิปไปนะครับผมก็ต้องบอกว่า ผมก็ชอบทั้ง2ตัวนี้มีความชอบที่แตกต่างกันออกไปสำหรับ2ตัวนี้นะผมก็ มันมีข้อดีของตัวหนึ่งที่อีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรแบบนี้เนาะสำหรับตัวแรกที่ผมจะพาทุกคนไปดูเนี่ยก็คือ S21 Plus กันก่อนเลยนะผมสำหรับสีที่ผมได้ลองเนี่ยก็คือจะเป็นสีม่วงอย่างที่บอกไปเนาะสำหรับ S21 Plus เนี่ยสิ่งที่ผมชอบก็คือจอแบบ flat นะครับผมหรือว่าจอแบนนั่นเองเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้จอแบบที่ว่ามันโค้งมากๆเนี่ยไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะไปโดนจอแล้วมันก็ทำให้ลั่นไปโดนคีย์บอร์ดบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า แบบจอแฟลตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมทีนี้สเปคของ Galaxy S21 Plus เนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือ ตัวขนาดจอที่กำลังพอดีมือนะครับผมอยู่ที่ 6.7 นิ้วนั่นเองนะครับสำหรับจอ 6.7 นิ้วของตัว Galaxy S21 Plus เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจอที่ก็ถือว่าอยู่ใน top ของตลาดสมาร์ทโฟน Android นะครับผมเพราะว่าถึงแม้ความละเอียดจะได้แค่ 1080p หรือว่า Full HD เนี่ย refresh rate ของจอเนี่ยก็ได้ 120 Hz นะครับผมรวมถึงค่า contrast อะไรต่างๆก็สามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับผมรวมถึงจอตัวนี้เนี่ยก็ยังใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับผมก็คือเป็นเทคโนโลยีจอแบบ LTPO นะครับผมสำหรับใครที่งงว่าจอแบบ LTPO เนี่ยมันดียังไงทำไมปีนี้หลายๆสมาร์ทโฟนทั้งฝั่ง Android และ Apple เนี่ยเขาถึงอยากจะใช้จอรูปแบบนี้กันเนี่ยก็ลองดูคลิปตรงมุมขวาบนได้เลยนะครับผมว่า มันดียังไงมันมีคุณสมบัติยังไงนะผมทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับผมก็กดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคเราไปต่อที่ S21 กันเลยครับสำหรับ Galaxy S21 เนี่ยก็ต้องบอกว่า ในปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ลงตัวนะครับผมเพราะว่า ในเรื่องของกล้องเนี่ยเขาก็ทำให้มันมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นนะผมอย่างเช่นเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมีความละเอียด 12 เมกะพิกเซลนะผมเลนส์ Wide 12 เมกะพิกเซล tele 64 เมกะพิกเซลนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ย Galaxy S21 Plus ก็ใส่มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์นะผมก็ถือว่าใช้งานได้เต็มวันแหละผมคิดว่านะครับผมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 10 เมกะพิกเซลนะครับผมสำหรับ RAM เนี่ยก็มาที่8 GB แล้วก็ ROM มีให้เลือก 2 แบบก็คือ 128 GB แล้วก็ 256 GB นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Galaxy S21 ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นจอ 6.2 นิ้วนะครับผมความละเอียดแล้วก็ refresh rate เนี่ยเท่ากันเลยนะครับผมแล้วก็แบตเนี่ยจะเหลือที่ 4,000 แทนนะครับความจุกับแรมเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผมต่างกันที่สีเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้โทรศัพท์ตัวท็อปที่เป็นจอแบนนะครับผมอันนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวที่เป็นสเปคตัวท็อปเนาะเพราะว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยให้ Exynos มาเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะผมตั้งแต่ S21 ธรรมดาถึง Ultra เลยเนี่ยก็ใส่เป็น Exynos 2100 มานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เกือบหมดเลยทั้งสถาปัตยกรรมภายในความแรงที่เพิ่มขึ้นมากๆทั้งเรื่อง AI แล้วก็การใช้งานพวก GPU CPU เนี่ยก็แรงขึ้นทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ คนที่ชอบมือถือจอแฟลตนะครับผมอยากได้สเปคตัวท็อปเนาะสำหรับ 21 กับ 21 Plus นะครับผมแล้วก็จุดที่ผมจะรู้สึกว่าอยากจะติมาสักหน่อยหนึ่งก็คือจอเนี่ย จาก ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้สัก 2K เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ในส่วนของจอของตัวไม่พัดแล้วก็ตัวพัดเนี่ยมันจะได้จอแค่ 1080p เท่านั้นซึ่งผมรู้สึกว่า มันน่าจะได้สัก 2K แต่ว่า refresh rate อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแบบดีเท่าตัว Ultra ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าการจับถือต่างๆการใช้งานเนี่ยผมชอบตัวแบบplus ประมาณนี้กำลังดีนะผมก็คือจอก็ใหญ่พอประมาณแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลเพราะว่าเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับผมจับก็ถือมันก็โอเคดีเพราะว่าฝาหลังมันเป็นโค้งๆเนาะมันก็ทำให้การจับถือง่ายดีไซน์โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่ามันก็ดูพรีเมียมดีนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ค่อยชอบไอ้การดีไซน์ของ S21 เนี่ยก็น่าจะไม่ชอบไปเลยแต่ว่าถ้าชอบแล้วเนี่ยก็น่าจะ แบบ feel แบบหลงรักไปเลยอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมก็อยู่แบบกลางๆไม่ได้ถึงกับแบบโอ้ชอบสุดๆแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมทีนี้เราจะพาไปดู S21 Ultra กันว่าสำหรับรุ่น Ultra เนี่ยผมรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับรุ่น Ultra เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมได้ลองในงานค่อนข้างเยอะนะครับผมจริงๆผมชอบการจับถือของ Plus มากกว่าแต่ว่า เนื่องจากเอามา2เครื่องเนี่ยก็เลยได้ลอง Ultra มากกว่านะผมเพราะว่าอยากลองตัวกล้องที่ว่ามันสเปคดีกว่าเนาะสำหรับตัวกล้องของตัว Ultra เนี่ยจะให้มาที่ Ultra Wide 12 เมกะพิกเซลนะครับผม Wide 108 เมกะพิกเซลซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยถูกปรับปรุงมาใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีเลนส์ tele 3x ที่ 10 เมกะพิกเซลแล้วก็ tele 10x ที่ 10 เมกะพิกเซลนะผมก็คือต่างกันที่ ระยะของการซูมเนาะ3เท่ากับ 10 เท่านะครับผมแต่ว่าความละเอียดเนี่ยเท่ากันนะครับผมแล้วก็มีเลเซอร์ที่เอาไว้โฟกัสภาพให้มันตรงกับวัตถุหรือว่าโฟกัสโดนวัตถุได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับกล้องหน้าเนี่ย 40 เมกะพิกเซลมากกว่าตัว plus กับตัวธรรมดาเนี่ยถึง 30 เมกะพิกเซลกันเลยทีเดียวนะผมทีนี้สำหรับ การทดลองกล้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าการทดลองกล้องเนี่ยผมได้ลองฟีเจอร์ของกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าที่งานเนี่ยเน้นไปที่กล้องการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลยนะครับผมก็สำหรับโซนแรกที่ผมได้ไปลองเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายอาหารเนาะซึ่งมันจะมีโหมดใหม่ที่เรียกว่า Director Mode นะผมเหมือนเราเป็นผู้กำกับแบบนี้นะครับเราสามารถ ถ่ายหน้าเราไปด้วยก็ได้พร้อมๆกับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังเลยนะครับผมซึ่งระหว่างถ่ายเนี่ยเราสามารถปรับ เป็นการซูมไกลๆโดยใช้เลนส์ tele หรือว่าถ่ายเป็น wide ปกติหรือว่าเป็น ultra wide ได้ขนาดที่ถ่ายเลยนะผมไม่ต้องกดหยุดแล้วเปลี่ยนเลนนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายมันก็เลยค่อนข้างที่จะต่อเนื่องแล้วก็เรียกว่าเราอยากจะสลับกล้องยังไงก็ได้นะผมเพื่อลดเวลาในการตัดต่อของเราลงได้อะไรแบบนี้นะครับผมโซนต่อมาก็จะเป็นการลองถ่ายภาพ tele นะครับผมก็ลอง ทั้ง 3x 10x เนี่ยเรียกว่ารอบนี้ Samsung ค่อนข้างปรับปรุงกล้อง tele ออกมาได้ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าจากตอน Note 20 Ultra เนี่ยผมใช้งานเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เบลอๆเนาะมันดูใช้ไม่ค่อยได้จริงสักเท่าไหร่แต่ว่าใน Galaxy S21 เนี่ยก็เรียกว่าปรับปรุงออกมาได้โอเคดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ 100 เท่าเนี่ยมันอาจจะเบลอๆอยู่บ้างแต่ก็ยังดีกว่าตอน S20 แน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมชอบระยะที่กำลังโอเคเนี่ยก็คงคิดว่าเป็น 3x กับ 10x กำลังพอดีเพราะว่า มันไม่ได้ซูมเวอร์ขนาดนั้นแล้วก็มันมีเลนส์ support เลยเป็นเลนส์ของมันเองเลยไม่ใช่เป็นซูมดิจิตอลแบบ 100x อะไรแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคมากกว่านะผมทีนี้เลนส์108 เมกะพิกเซลเนี่ยเรียกว่า รอบนี้ซัมซุงทำออกมาได้ดีนะเพราะว่ามันสามารถเก็บสีเก็บแสงกล้องรอบนี้เนี่ยสามารถทำได้ถึง การเก็บสีระดับ 12 บิตครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่เป็นช่างภาพสายจริงจังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาภาพไปปรับแต่งได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าก่อนหน้านี้นะผมที่ถ่ายได้แค่ 10 บิตหรืออะไรแบบนี้เนาะก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะทางสักนิดนึงนะผมสำหรับใครที่ ต้องการถ่ายภาพจริงจังในมือถือเนี่ยอาจจะได้ใช้ในส่วนนี้แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ใช้งานทั่วๆไปใช้ลงโซเชียลมีเดียแบบ IG Story IG หรือว่าลง Facebook เนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย Samsung ก็คิดเผื่อมาถึงระดับ Content Creator นะผมที่ต้องการจะทำงานในมือถือแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็สามารถ ใช้ S21 Ultra นี้ในการทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ในการถ่ายวิดีโอ HDR เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้สีแบบ ผมชอบสีมากๆนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจอ Samsung อาจจะเป็นจอที่ค่อนข้างสีสดอยู่แล้วด้วย แล้วก็บวกกับวิดีโอ HDR เนี่ยพอมันรวมกันมันก็เลยทำให้แบบภาพมันดูแบบ pop up ขึ้นมาแบบสีมันดูเด่นขึ้นมาทั้งภาพอะไรแบบนี้นะผมด้วยซีนที่เขาจัดไปด้วยอะไรแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ ดูกล้องของ S21 Ultra เนี่ยมันดูแบบดีไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะผมแต่ว่าก็ตรงอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยว่าคุณใช้มันถึงแค่ไหน ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบช่างภาพจริงจังจ๋าๆเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ใช้มันมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ แบบเป็นช่างภาพแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็เรียกว่าใช้คุ้มแน่นอนนะผมตัวนี้มีช่างภาพหลายๆคนเอาไปลองดูแล้วเนี่ยทั้งถ่าย คน portrait หรือว่าถ่าย landscape ที่ต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีทุกรูปแบบเลย เพราะฉะนั้นผมยอมรับในการอัปเกรดกล้องในครั้งนี้ของทาง Samsung มากๆเลยนะผมทีนี้มาถึงเรื่องของจอเนี่ยจอก็ต้องบอกว่าจอของ Samsung เนี่ยตัวนี้ปรับมาใหม่นะผมอย่างที่ผมบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี LTPO อย่างที่ผมบอกไปนะผมดูได้ที่มุมขวาบนนะฮะก็สำหรับจอแบบ LTPO เนี่ยมันช่วยให้ประหยัดพลังงานนะผมแล้วก็เขาก็จะสามารถ ใช้งานให้มันสามารถเป็นการเปิดความละเอียด 2K ที่ 120 Hz ได้แล้วนะผมในรอบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ต้องการจะเปิดความละเอียดสุด แล้วก็ต้องการที่จะได้ 120 Hz ด้วยเนี่ย Galaxy S21 Ultra ในรอบนี้สามารถทำได้แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะฟินสำหรับใครที่อยากได้ทั้งชัดทั้งคมทั้งลื่นนะครับผมก็สามารถทำได้ในรอบนี้แล้ว แล้วก็ในเรื่องของ ชิปประมวลผลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันใช้เป็น 2100 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Exynos ตัวใหม่นี้ก็เรียกว่าเร็วแรงมากๆ เป็นสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรแล้วด้วยนะครับผมทีนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย Samsung ให้มาที่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมซึ่งผมถือว่าสามารถใช้งานได้เต็มวันอย่างแน่นอนนะถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมเนี่ยก็สามารถ เล่นเกมได้แบบ สมมุติว่าเป็น ROV ทั้ง 2-3 ตาเนี่ยผมก็เชื่อว่าสามารถอยู่ได้เต็มวันนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นเกมหนักๆเนี่ยอาจจะต้องเตรียมสายชาร์จเตรียม power bank ไปด้วยอะไรอย่างนี้เนาะส่วนหน่วยความจำเนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะผมก็คือจะมี RAM 12 GB นะครับผมแล้วก็เป็น ROM 128 กับ 256 แต่ว่าถ้าคุณเลือกเป็น ROM 512 GB เนี่ยคุณจะได้ RAM มาที่ 16 GB นะครับผมสำหรับสีเนี่ยก็จะมีในส่วนของ สีเงินกับสีดำนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมลองสีเงินเนาะก็ถือว่า แวววาวสวยดีนะผมแล้วก็มันจะมี ส่วนบนกับส่วนล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะมีความเหลื่อมสีออกม่วงๆฟ้าๆด้วยนะครับผมก็เป็นสีที่สวยดีนะครับผมแต่ว่าใครที่ค่อนข้างที่จะเน้นความแบบเข้มขรึงหรือว่าแบบความแบบดำๆดูเท่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสีดำน่าจะเหมาะกว่านะครับผมก็สำหรับทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือการทดลองของผมภายในงานที่เวลาค่อนข้างจำกัดเนื่องจากในเรื่องของโควิดอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยค่อนข้างที่จะเวลาจำกัดก็เลยได้ลองไม่ได้ ถี่ถ้วนหรือว่าเยอะมากนะผมแต่ว่าถ้าทางซัมซุงส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้งานหรือว่าใช้งานกันเต็มๆอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยก็แน่นอนว่าคุณรอดูคลิปรีวิวเต็มๆจาก TechLifeNow ได้เลยนะครับผมก็โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะผมถ้าชอบเนี่ยผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ techlifenow ของเรากันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนหวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้า สวัสดีครับ